สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ก็คือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะยังคงสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนอริของลัคนา คือเรือนของปัญหาอุปสรรคนะครับทำให้ชาวราศีกันย์เองจะต้องมีเรื่องราวที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆนะครับ ดาวพระพุธเองอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ดาวพระอาทิตย์เองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับ ปัญหาที่แก้ไขนะเป็นปัญหาที่ไม่ทันจะตั้งตัวนะ ไม่ทันจะคาดคิดว่าจะมีปัญหาเข้ามา แต่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องราวต่างๆได้นะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วย ดาวพระเสาร์เองเป็นดาวตีเทพดาวใหญ่นะ ซึ่งมีการยกย้ายแล้วนะ จากราศีมังกรนะ ราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ มาอยู่ร่วมกับดาวตัวของชาวลัคนาราศีกันย์เลยนะครับ ดาวพระเสาร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะ เข้ามาอยู่ร่วมกับดาวตรงชาวลัคนาราศีกันย์เองอาจจะทำให้เรื่องราวต่างๆนะที่จะต้อง มีปัญหาแก้ไขนะเกิดขึ้นได้นะเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นสักนิดหนึ่งในช่วงระยะนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับพอวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะดาวจำตัวมีการยกย้ายออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะเรียกว่าอยู่ในเรือนปัตตนิของลัคนาแต่มีตำแหน่งเป็นปะนะครับปะคือไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่อาจจะขาดความสุขไปบ้างเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับแต่แต่นะ ดาวพระพุธเองเข้าอยู่ที่ราศีมีนนะครับเสกเจ้าเรือนราศีมีนคือดาวพระพฤหัสเองเป็นเจ้าบ้านเองมีตำแหน่งมีความมั่นคงนะครับตรงนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะพยุงนะเรื่องราวต่างๆของครอบครัวเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ได้เป็นอย่างดีทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เองเนี่ยจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ครอบครัวมากขึ้นนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือลูกค้าของตัวเองเนี่ยมากขึ้นในช่วงระยะนี้ดาวพุธเองอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยนะครับดาวศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับมีตำแหน่งเป็นอุดด้วยนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เองในช่วงหลังจากวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมต้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ คู่ค้าใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เงินนะมีโอกาสที่จะได้มีความก้าวหน้าเพิ่มเติมมากขึ้นมีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับบางคนในช่วงระยะนี้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะเกิดขึ้นได้ของชาวลัคนาราศีกันย์เองตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับพอช่วงสิ้นเดือนวันที่ สามสิบ มีนาคมดาวพุธมีการเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะเรียกว่าเดินเร็วค่อนข้างจะเสิร์ชเร็วในช่วงเดือนมีนาคมนี้ยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับ เรียกว่าเข้าสู่เรือนมรณะของลัคนาทำให้ชาวลัคนาราศีกันเองอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่ต้องอาจจะต้องระมัดระวังคืออาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับตรงนี้อาจจะมีเรื่องของการที่ต้องใช้เงินใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพเพิ่มเติมมากขึ้นในช่วงระยะนี้นะครับในช่วงหลังจากสิ้นเดือนเป็นต้นไปนะครับ เรื่องราวของการเงินของชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยตัวแทนการเงินคือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เองอยู่ที่ราศีมีนอยู่ในเรือนปัตตนิของลัคนามีตำแหน่งเป็นอุดเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะมีความมั่นคงในช่วงเดือนมีนาคมนะครับการเงินเป็นอุดมีความยิ่งใหญ่พอสมควรในเรือนปัตตนิทำให้เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยอาจจะได้เงินจาก คู่ค้าคู่สัญญานะเงินที่ลงทุนกับครอบครัวนะครับในช่วงระยะนี้เนี่ยอาจจะนำผลประโยชน์มาให้ได้เป็นอย่างดีเป็นระยะยาวมาใน ระดับหนึ่งแล้วนะครับทำให้เรียกว่าเรื่องราวการเงินเนี่ยค่อนข้างจะมาถึงตัวของชาวลัคนาราศีกันได้ไม่ยากเย็นนักนะครับแล้วก็ พอช่วงวันที่สิบห้ามีนาคมเนี่ยดาวการเงินมีการเดินหน้ายกย้ายจากราศีมีนนะครับเข้าสู่ราศีเมษนะครับมีตำแหน่งเป็นปะนะครับเข้าสู่เรือนมรณะของลัคนา มีโอกาสที่ชาวลัคนา ราศีกันเองเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับเรียกว่าการเงินเป็นปะอ่อนกำลังนะแต่ตกมรณะก็ต้องมีที่ต้องจ่ายด้วยนะครับตรงเนี้ยแล้วก็เป็นการจ่ายที่เรียกว่าจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของปัญหา เรื่องราวต่างๆอาจจะเป็นปัญหาที่มาจากเรื่องของลูกน้องนะครับ ลูกน้องบริวารนะผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบุตรหลานของตัวเองได้ในช่วงระยะนี้ยังไงก็ให้คอยประคับประคองบริหารการเงินเตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆตรงนี้ไว้ให้ดีสักนิดหนึ่งนะอาจจะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าหมดเงินไปกับสิ่งที่ไม่ทันจะคาดคิดหมดเงินไปกับเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นเรื่องของความสนุกสนานเลินเล่อของ อ่าลูกน้องของเราเองบุตรหลานของเราเองก็ตามตรงนี้นะครับเตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆตรงนี้ไว้สักนิดหนึ่งของชาวลัคนาราศีกันหลังจากวันที่สิบห้ามีนาคมเป็นต้นไปนะครับส่วนเรื่องราวของการงานของชาวลัคนาราศีกันเองเนี่ยตัวแทนการงานคือดาวพระพุธนะเป็นดาวดวงเดียวกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันเองดาวพระพุธเองก็เรียกว่า อยู่ในเรือนอริของลัคนาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนก็เรียกว่า งานก็เป็นงานที่ต้องคอยแก้ไขปัญหา ปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆเป็นประเภทที่เรียกว่าแก้แล้วก็แก้อีกนะแก้แล้วก็แก้ไม่จบเป็นงานที่ชาวลัคนาราศีกันเองอาจจะต้องลงมือไปทำเรื่องเรื่องงานเนี่ยแก้ไขด้วยตนเองนะหวังพึ่งคนอื่นลูกน้องบริวารต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งนะตรงเนี้ยเลยต้องเข้าไปดูแลเรื่องราวต่างๆตรงด้วยตัวเองนะครับพอช่วงวันที่เจ็ดมีนาคมเนี่ยตัวแทนการงานยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับก็เรียกว่าเป็นงานที่ต้อง อยู่ในหมู่เครือญาติหรืออยู่ในองค์กรอยู่ร่วมกับลูกค้าหุ้นส่วนคู่สัญญาของเราเองนะเป็นงานที่ต้องเรียกว่าเข้าไปดูแลจัดการเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆนะด้วยตัวเองอาจจะเป็นทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์เองอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างในช่วงระยะนี้นะครับแต่ต้องเข้าไปดูแลต้องไปเกี่ยวข้องนะเรื่องของข้อผิดพลาดเกี่ยวเรื่องของการเงินก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางก็ตามมีเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้เกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับพอสิ้นเดือนไปเนี่ยนะครับงานอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้อย่างกระทันหันเดินทางไปเพื่อแก้ไขปัญหาในต่างถิ่นต่างแดนนะครับตรงนี้ของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงสิ้นเดือนไปแล้วนะครับส่วนเรื่องราวของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันย์เองในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะเรียกว่ายังอยู่ตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับยังปลอดภัยอยู่นะเรื่องราวสุขภาพไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงอาจจะมีแค่เรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยด้วยตัวของตัวชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับยังไงตรงนี้ก็ครูพีขอให้อดทนนะสู้ๆนะเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะผ่านไปทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนของชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับ ส่วนเรื่องราวของความรักเรื่องของครอบครัวนะครับตัวแทนคนรักครอบครัวคือดาวพระพฤหัสนะคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเองเนี่ยดาวพฤหัสเป็นเกษตรเจ้าเรือนตอกย้ำเรื่องของความมั่นคงนะค่อนข้างจะมีความมั่นคงเป็นอย่างดีนะคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับอาจจะมีเรื่องราวที่ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่เรียกว่ามีรายได้ดีนะเป็นกอบเป็นกำมีความก้าวหน้ากันดีในการเรียกว่าอยู่ร่วมกันแล้วก็ส่งเสริมกันในเรื่องของรายได้เรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆมีโอกาสจะใช้เงินในการ เดินทางในเรื่องของการพบปะผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นได้ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะครับช่วงเดือน มีนาคมนี้คนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วเรียกว่ามีกิจกรรมที่ทำร่วมกันอย่างแน่นอนมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะตัวเองอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแต่ครอบครัวก็มีความสุขดีนะครับในช่วงระยะนี้ส่วนคนโสดนะคนโสดก็เรียกว่าเรื่องราวความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอาจจะพบเจอใครบางคนมาแล้วนะมีการติดต่อคุยพูดจานะสื่อสารสัมพันธ์มาในระดับหนึ่งแล้วนะครับในช่วงเดือน มีนาคมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องราวความรักเนี่ยก็ค่อนข้างจะเกื้อหนุนกันได้เป็นอย่างดีนะครับอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าชาวราศีกันย์เองเนี่ยค่อนข้างจะมีความใกล้ชิดเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะใกล้ชิดมากขึ้นแต่ก็เหนื่อยมากขึ้นด้วยที่ต้องดูแล take care คนรักคู่ครองของตัวเองนะครับคนที่อาจจะเป็นคนโสดอยู่อาจจะไม่พบเจอใครเลยเนี่ยอาจจะต้อง ดูเรื่องของพื้นฐานดวงชะตานะว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักบ้างแต่ในช่วงระยะนี้เนี่ยตามหลักของดาว ที่มีการโคจรณตอนนี้ณเวลานี้นะครับเรียกว่าเรื่องราวความรักเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะพบเจอใครบางคนเข้ามาในดวงชะตาแล้วของชาวลัคนาราศีกันย์เองนะครับแต่ว่าเป็นความรักที่อาจจะต้องมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะช่วงนี้มั่นคงดีแต่ ความสุขอาจจะมีความสุขกับครอบครัวลดน้อยลงสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้แต่ความรักยังคงมีความมั่นคงทั้งคนโสดและคนมีครอบครัวแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีกันย์ยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ครูพีก็อย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจกับครูพีด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมรับฟังใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามครูพีไว้นะครับ จะได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกัน นะครับ ตรงนี้บางสิ่งบางอย่างของดวงชะตาถ้าครูพีพยากรณ์ไปเนี่ยก็ให้เตรียมตั้งรับเอาไว้นะดวงชะตาพื้นฐานแต่ละคนมีจุดเบี่ยงเบนมีความแตกต่างกัน นะครับ ตรงนี้ครูพีฝากเอาไว้นะครับ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ใครที่ยังมี เรื่องราวที่รู้สึกว่าฟังแล้วยังไม่ชัดเจนนะ สามารถติดต่อครูพีมาเพื่อรับคำพยากรณ์ส่วนตัวได้นะครูพีก็จะเจาะลึกไปจนถึงพื้นฐานดวงชะตาของ ของ เจ้าชะตาโดยตรงนะครับ จะมีความชัดเจนมากกว่าคำพยากรณ์โดยรวมตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังครูพีมาถึงณตอนนี้ สวัสดีครับ